บัง
สัพพัง
สัพพทังคถานิง
สัพพทังคถานิง
สุปฏิทิตัง
ใครได้เอาไมค์ไปให้หลวงปู่ก็ได้มารับไมค์
ตัง
สารีรัง
ไปให้หลวงปู่ก็ได้ครับ
กถาตุง
กถาตุง
มหาโพธิง
มหาโพธิง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สัทธารถัง
สัทธารถัง
อหังวันทา
อหังวันทา
มิทาตุโย
มิทาตุโย
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพโส
มิสัพพโส
อิเจตัง
อิเจตัง
รัตนตยัง
รัตนตยัง
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพทา
มิสัพพทา
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาพัญโย
มหปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
พุทธังธัมมังสังฆัง
พุทธังธัมมังสังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวานิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ปาริสุทโธ
ปาริสุทโธ
อหังพันเต
อหังพันเต
ปาริสุทโธ
ปาริสุทโธ
ติมัง
ติมัง
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ทาเลตุ
ทาเลตุ
แม้นว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยประมาทพลาดพลั้งร่วงเกิน
เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
ในพระพุทธเจ้า
ในพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ในพระธรรมคำสอน
ในพระธรรมคำสอน
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ในพระบรมสารีริกธาตุ
ในพระบรมสารีริกธาตุ
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ในพระอรหันต์
ในพระอรหันต์
ขีณาสพ
ขีณาสพ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ทั้งในอดีต
ทั้งในอดีต
และปัจจุบัน
และปัจจุบัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
อันมีอัญมณี
อันมีอัญมณี
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
และแผ่นดิน
และแผ่นดิน
ที่มาจาก
ที่มาจาก
ประเทศอินเดีย
ประเทศอินเดีย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เป็นเครื่องสักการะ
เป็นเครื่องสักการะ
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
ทั้งในอดีต
ทั้งในอดีต
สู่ปัจจุบัน
สู่ปัจจุบัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมพลอยทั้งหลายนี้
ขอน้อมพลอยทั้งหลายนี้
หรืออัญมณี
หรืออัญมณี
และลูกแก้วนี้
และลูกแก้วนี้
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ขอให้พระรัตนตรัย
ขอให้พระรัตนตรัย
มีพระพุทธ
มีพระพุทธ
มีพระธรรม
มีพระธรรม
มีพระบรมสารีริกธาตุ
มีพระบรมสารีริกธาตุ
พระอรหันต์ขีณาสพ
พระอรหันต์ขีณาสพ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
องค์หลวงปู่เสากันตะสิโล
องค์หลวงปู่เสากันตสีโล
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ท่านโพรีธรรมทโร
ท่านพ่อลีธรรมทโร
หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน
หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน
หลวงปู่เจี๊ยจุนโด
หลวงปู่เจียจุนโท
ท่านพ่อเฟื่องโชติโก
ท่านผู้เฟื่องโชติโก
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ซึ่งเป็นเยศิษยานุศิษย์
ซึ่งเป็นในศิษยานุศิษย์
ของหลวงปู่เสากันตะสิโล
ของหลวงปู่เสากันตสีโล
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ทั้งในอดีต
ในอดีต
สู่ปัจจุบัน
สู่ปัจจุบัน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อม
ขอน้อม
เครื่องสักการะเหล่านี้
เครื่องสักการะเหล่านี้
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ขอขมากรรมบูชา
ขอขมากรรมบูชา
ขอให้พระรัตนตรัย
ขอให้พระรัตนตรัย
พระอรหันต์
พระอรหันต์
ขีณาสพ
ขีณาสพ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ที่ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น
ที่ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น
โปรดเมตตารับ
โปรดเมตตารับ
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
มีอัญมณี
มีอัญมณี
ดอกไม้และเทียนธูป
ดอกไม้และเทียนธูป
พร้อมทั้งกายวาจาใจ
พร้อมทั้งกายวาจาใจ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อน้อมนำพลอยนี้
เพื่อนำน้อมพลอยนี้
อัญมณีนี้
อัญมณีนี้
ลูกแก้วนี้
ลูกแก้วนี้
รองรับ
รองรับ
แผ่นศิลาฤกษ์
แผ่นศิลาฤกษ์
เป็นแผ่นศิลาเป็นมงคล
เป็นแผ่นศิลาเป็นมงคล
เพื่อประดิษฐาน
เพื่อประดิษฐาน
ไว้ในองค์พระมหาเจดีย์
ไว้ในองค์พระมหาเจดีย์
วิสุทธิธรรมมงคล
วิสุทธิธรรมมงคล
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อาจาริยบูชา
อาจาริยบูชา
พระหลวงตาพระมหาบัวบูชา
พระหลวงตาพระมหาบัว
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
สถานที่นี้
อันสถานที่นี้
ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลาย
อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลาย
นาคราชทั้งหลาย
นาคราชทั้งหลาย
หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลาย
หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลาย
พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
อยู่ใกล้ก็ตาม
อยู่ใกล้ก็ตาม
อยู่ไกลก็ตาม
อยู่ไกลก็ตาม
เมื่อทราบด้วยญาณวิถีใดๆ
เมื่อทราบพยานวิถีใดๆ
จงมาเมตตา
จงมาเมตตา
อนุโมทนา
อนุโมทนา
กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้การก่อสร้าง
ขอให้การก่อสร้าง
ตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่เริ่มต้น
จนแล้วเสร็จ
จนแล้วเสร็จ
สมบูรณ์เป็นที่สุด
สมบูรณ์เป็นที่สุด
อันประกอบด้วย
อันประกอบด้วย
การก่อสร้าง
การก่อสร้าง
และการประดับประดา
และการประดับประดา
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
และบรรจุ
และบรรจุ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
อรหันตธาตุ
พระอรหันตธาตุ
และพ่อแม่ครูบาอาจารย์
และพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ในองค์พระมหาเจดีย์นี้
ในองค์พระมหาเจดีย์นี้
ให้เป็นไป
ให้เป็นไป
แล้วเสร็จด้วยความเรียบร้อย
แล้วเสร็จด้วยความเรียบร้อย
และ เสร็จเร็วๆขอศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
และเสร็จเร็วๆ ขอศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
จงมาร่วมอนุโมทนา
จงมาร่วมอนุโมทนา
เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจ
ทั้งทรัพย์สินเงินทอง
ทั้งทรัพย์สินเงินทอง
แก้วแหวนเงินทอง
แก้วแหวนเงินทอง
เพื่อร่วมมาบรรจุ
เพื่อร่วมมาบรรจุ
ไว้ในพระมหาเจดีย์
ไว้ในพระมหาเจดีย์
วิสุทธิธรรมมงคล
วิสุทธิธรรมมงคล
ถวายบูชา
ถวายบูชา
องค์หลวงตาพระมหาบัว
องค์หลวงตาพระมหาบัว
ญาณสัมปันโน
ญาณสัมปันโน
ซึ่งเป็นพ่อแม่
ซึ่งเป็นผู้แม่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ในการประพฤติปฏิบัติธรรม
ในการประพฤติปฏิบัติธรรม
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ได้บรรลุถึง
ให้ได้บรรลุถึง
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
แม้นว่า
แม้นว่า
ประกอบสัมมาอาชีพ
ประกอบสัมมาอาชีพ
การงานใดๆ
การงานใดๆ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
จงเป็นผลสำเร็จ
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 สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
อุปสรรคใดๆ
อุปสรรคใดๆอย่าได้มีแผ้วพาน
อย่าได้มีแผ้วพาน มาตัดรอนขัดขวาง
มาหลัดรอนขัดขวาง
กับการสร้างพระมหาเจดีย์ครั้งนี้
ในการสร้างพระมหาเจดีย์ในครั้งนี้
จนแล้วเสร็จ
จนแล้วเสร็จ
โดยฉับพลันด้วยเท
โดยฉับพลันด้วยเทอญ
ิน สาธุ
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 ครับผม
เอาวางไว้ข้างๆเดี๋ยวก็จะ
นี่ครับเอาลงฝังไว้พ่อ
ตรงกลางไว้
กลางขึ้นบนนิดนึงครับเพราะว่าตรงกลางจะมี
เดี๋ยวก็จะมีเสาอยู่
อ๋อ
ครับ อ้าว ไป
ใส่จัดสู้
เอา ไหน จอยไปไหน
ที่ไหน
มา อ้าว วางไว้
ยังไม่ได้ค่ะคุณแม่ต้อง
เอาใส่ไว้ก่อนรองรับรองรับแผ่นศิลาฤกษ์
อ๋อเหรอค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องให้เสร็จก่อนเสร็จเสาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมา
อ้าวพุทโธธัมโมสังโฆพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เทใส่เลย
พุทธังปูเชมิธัมมังปูเชมิสังฆังปูเชมิ พุทธบูชาธรรมบูชา นี่ไม่ใช่วางนะเพียงแค่เอาพลอยมารองรับ แผ่นศิลาฤกษ์
ครับ
เหมือนดัง ตอกเข็มลงไปในแผ่นดินเพื่อรองรับ ความมั่นคงแข็งแรงของพระมหาเจดีย์ครับ
ยังไม่ได้
แกะไม่ได้อาจารย์
ยังไม่ได้
ครับผมแกะให้ครับอาจารย์